แม้วันนี้เมียนมาจะเปิดประตูการค้าต้อนรับนักธุรกิจนักลงทุนจากต่างชาติ แต่การจะเข้าไปในตลาดที่กำลังเจริญเติบโตแห่งนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะระบบกฎหมายมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เซียนธุรกิจมีโอกาสพูดคุยกับ Nyain Kyaw ผู้บริหารสำนักงานกฎหมาย ลาจางแอนแทน NK Legal เมียนมาที่ได้ชื่อว่าเป็นทนายความผู้เชี่ยวชาญในการให้คำปรึกษาด้านกฎหมาย การค้าการลงทุนในเมียนมาด้วยประสบการณ์การเป็นทนายความกว่า 35 ปี ซึ่งมีคำแนะนำดีๆมาบอกต่อผู้ประกอบการไทย
สวัสดีครับ for everybody, all Thai people and all the friends. So my name is Nyain Kyaw, Mr. Nyain Kyaw.
โดยเขาบอกว่า
So easy way is to call NK.
ภายใต้กฎหมายลงทุนต่างชาติฉบับใหม่ มี ความยืดหยุ่น
So I'm the lawyer in Myanmar.
มากขึ้น
I'm Myanmar citizen,
กำหนดรูปแบบการลงทุนไว้ 3 หมวดหมู่ด้วย
but I practice in corporate sector.
กันคือ 1. กลุ่มธุรกิจที่ถูกรัฐบาลจำกัดและควบคุม 2. กลุ่มธุรกิจที่ชาวต่างชาติจะต้องร่วมลงทุนกับนักลงทุนท้องถิ่นหรือรัฐบาล และ 3. กลุ่มธุรกิจที่ชาวต่างชาติได้รับอนุญาตให้ลงทุนได้ 100% แต่ต้องได้รับการอนุมัติจากรัฐบาล ซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลเมียนมาเปิดโอกาสให้ชาวต่างชาติเข้ามาลงทุนได้ในอุตสาหกรรมเกือบทุกประเภท ยกเว้นที่เป็นอันตรายอาจส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม และชีวิตความเป็นอยู่เช่น โรงงานผลิตอาวุธหรือสารเคมีอันตรายเป็นต้น และเมื่อถามถึงความเห็นว่าธุรกิจประเภทไหน มีศักยภาพการลงทุนในเมียนมามากที่สุด คำตอบที่ได้คือการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เช่น คอนโดมิเนียม ช้อปปิ้งคอมเพล็กซ์ โรงแรม ตลอดจนโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ อย่างระบบขนส่ง การสื่อสารโทรคมนาคม รวมถึงการผลิตสินค้าที่จำเป็นเช่น ยา สินค้าอุปโภคบริโภค ชิ้นส่วนยานยนต์ ซึ่งคาดว่าเมื่อเปิดเสรีอาเซียน จะมีการเข้ามาลงทุนเพิ่มมากขึ้น ทำให้ชาวเมียนมามีโอกาสได้ใช้สินค้าราคาถูกลง และมีตัวเลือกเพิ่มมากขึ้น แต่ในด้านของผู้ลงทุน ก็จะเผชิญความท้าทายในการแข่งขันที่สูงขึ้นตามไปด้วย ส่วนเรื่องสำคัญที่นักลงทุนต่างชาติ โดยเฉพาะนักลงทุนไทยควรคำนึงถึง ก่อนเข้าไปลงทุนในเมียนมานั้น Nyain Kyaw บอกว่าต้องศึกษาทำความเข้าใจในวิถีชีวิต สังคม วัฒนธรรม และจิตวิทยาของชาวเมียนมา แต่สำหรับนักลงทุนไทยไม่มีอะไรที่ต้องกังวล เพราะวัฒนธรรมศาสนาความเชื่อใกล้เคียงกัน และคนเมียนมาเอง ก็มีทัศนคติที่ดีต่อคนไทย ชาวเมียนมาหลายคนพูดว่าในโลกนี้มีเพียงประเทศเดียวที่เหมือนกับเมียนมา นั่นคือประเทศไทย และปัจจุบันนี้คนเมียนมาชื่นชอบสินค้าไทยมากกว่าสินค้าจีน ที่แม้ราคาจะถูกกว่า แต่คุณภาพไม่ดี สู้สินค้าไทยไม่ได้ ปิดท้ายที่ปรึกษากฎหมายชาวเมียนมา แนะนำนักลงทุนไทยว่า ทำเลที่มีศักยภาพในการลงทุนมากที่สุด คือบริเวณพรมแดนของสองประเทศ เพียงแค่ข้ามเขตแดนมา ก็จะได้รับการยกเว้นภาษี ซึ่งนอกจากชายแดนจังหวัดกาญจนบุรีแล้ว ที่แม่สอดจังหวัดตาก ก็มีการตัดถนนสายเอเชีย เชื่อมต่อถึงเมียวดี เป็นโครงข่ายถนนของเมียนมากับประเทศต่างๆในอาเซียน ทั้งเวียดนาม ลาว ไทย ไปจนถึงอินเดีย ซึ่งในอนาคตการขนส่งสินค้าเข้าออกระหว่างไทยกับเมียนมาจะสะดวกมากยิ่งขึ้น